สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่ะ เข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมเป็นประจำหลังปิดตลาดภาคเช้าค่ะ วันนี้พบกันวันอังคารที่ 27 กันยายน พุทธศักราช 2565 ดิฉันอนุภาสีรวงรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ ภาพรวมตลาดหุ้นไทยภาคเช้าที่ผ่านมาค่ะ ดัชนีปรับตัวลดลงตามตลาดหุ้นต่างประเทศนะคะ เนื่องจากนักลงทุนก็วิตกกังวลนะคะว่าการที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อนั้นจะส่งผลให้เศรษฐกิจสหรัฐเผชิญภาวะถดถอยค่ะ ส่งผลให้บ้านเรานะคะเช้านี้ค่ะ มีแรงขายนะคะหุ้นที่มี Market Cap ขนาดใหญ่ค่ะ เช่นหุ้นแบงก์พลังงานนะคะทำให้ดัชนีนั้นปรับตัวลดลงค่ะ เช้าวันนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยก็ปิดอยู่ที่ 1,612.13 จุดนะคะ ลดลง 9.12 จุด หรือว่าคิดเป็น 0.56% ค่ะ มูลค่าการซื้อขาย 42,880.29 ล้านบาทค่ะ ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ในวันนี้นะคะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัท Central Retail Corporation จำกัดมหาชนค่ะ หรือว่าหุ้น CRC นั่นเองนะคะ ราคาหุ้น CRC นั้นดีดตัวขึ้นมาอย่างคึกคักค่ะ โดยหุ้น CRC นั้นก็จัดเป็นหุ้นที่ได้ประโยชน์นะคะ จากการที่มีเพิ่งเป็นการประกาศยุบสบคนะคะ พร้อมมีมติยกเลิกพรกฉุกเฉิน ซึ่งจะมีผลวันที่ 1 ตุลาคม 65 นี้นะคะ จัดเป็นหุ้นเปิดเมืองนะคะ ที่ได้ประโยชน์ได้อานิสงส์ในครั้งนี้ค่ะ ขณะที่ในแง่ธุรกิจของ CRC นะคะ เพิ่งประกาศขับเคลื่อนค้าปลีกสู่ลายธุรกิจรูปแบบใหม่หรือว่า New Format โดยเปิดตัว Top Vita ค่ะ ร้านจำหน่ายวิตามินและอาหารเสริมแบบครบวงจร เจ้าแรกในไทยนะคะ ปูทางสู่การเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านวิตามินและอาหารเสริม ชิงส่วนแบ่งการตลาด Health and Wellness นะคะ ที่มีมูลค่าสูงถึง 200,000 ล้านบาท ด้วยการดำเนินกลยุทธ์นะคะ Offline to Online หรือว่า O2O ค่ะ ผนึกร้านค้าออฟไลน์เข้ากับ e-commerce เพื่อสร้างประสบการณ์การซื้อสินค้าเพื่อสุขภาพแบบไร้ขีดจำกัด ผ่านช่องทาง e-commerce และหน้าร้าน Top Vita นะคะ ที่มีแผนนะคะจะขยายเป็น 40 สาขาภายในปีนี้ โดยเปิดเป็นโซนในซุปเปอร์มาร์เก็ต 30 สาขานะคะ รวมถึงวางจำหน่ายในร้าน Top Care ซึ่งเป็นร้านขายยาและผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพอีก 10 สาขา ตั้งเป้าขยายเป็น 150 สาขาทั่วประเทศภายในปี 67 ค่ะ เพื่อบริการลูกค้าอย่างเต็มรูปแบบ และสร้างยอดขายกว่า 1,500 ล้านบาทภายในปี 2570 นะคะ แล้วก็ตั้งเป้าว่าจะขึ้นเป็นเบอร์ 1 ในตลาดวิตามินและอาหารเสริมของประเทศไทยค่ะ ด้านบล.ดาโอประเทศไทยหรือว่าบริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยนะคะ ระบุในบทวิเคราะห์นะคะว่ามีมุมมองเชิงบวกต่อข่าวนี้ค่ะ และประเมินอัพไซด์ต่อยอดขายประมาณ 500 ล้านบาทต่อสาขาต่อปี คิดเป็น upside ต่อกำไรที่ประมาณ 10 ล้านบาทต่อปีค่ะ และคิดเป็น upside ต่อราคาเป้าหมายที่ 0.10 บาทสำหรับ CRC แนะนำซื้อที่ราคาเป้าหมายปี 66 ที่ 46 บาทค่ะ บริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินนะคะ ก็แนะนำซื้อ CRC เช่นกันนะคะ ประเมินราคาเป้าหมายนะคะ ให้ไว้ที่ 48 บาทค่ะ ปิดการซื้อขายในภาคเช้านะคะ หุ้น CRC ปิดอยู่ที่ 39 บาท 50 สตางค์ค่ะ เพิ่มขึ้น 1 บาท หรือว่าคิดเป็น 2.60% นะคะ มีมูลค่าการซื้อขาย 355.88 ล้านบาทค่ะ และนี่ก็คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรามาฝากกันวันนี้นะคะ หากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมค่ะ สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com และยังสามารถติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram และรับชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube Channel ช่องหุ้น Insight ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันได้ใหม่ทุกจันทร์ถึงศุกร์เวลา 14 นาฬิกา วันนี้ดิฉันอนุภาสิริรงค์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ